ตัวแรกมาแล้ว ตัวที่สองครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกสองตัวครับนะ โหเพียบเลยครับ โอ้โหโดนแน่ครับ คู่นี้ เต็มเลยครับ 4-5 ตัวหนึ่ง เอาเพิ่มมาอีกคันแล้วครับตอนนี้นาทีทอง นี่แม่ยาได้เห็นไหม นี่จับโชว์หน่อยดิ เฮ้ย เก่งอ่ะ
เห็นไหมก่อนกลับโอเค
บอกว่า
ได้แล้วห้องเบอร์3ได้ตะกร้ามาทั้งตะกร้าเลย อยู่ไหนกันไปค่ะ
จอดตรงนี้เหรอ
จอดตรงนี้ค่ะจอดตรงนี้เดี๋ยวรถมันจะออกกันหมดละเพราะว่าเขามาไอ้นี่ดำน้ำ จอดได้ค่ะจอดตรงนี้
จอดที่วันนี้นะ
ขึ้นไปได้เลยนี่ ห้องพักห้องนี้จะเป็นป้าบอกว่าหัวละ450 บาท นี่นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ แต่ไม่มีห้องน้ำห้องน้ำก็จะเดินออกไปนิดเดียว แต่ว่าที่เนี่ยบอกเลยว่าสะอาดมากแม้แต่เศษฝุ่นที่ยืนที่เหยียบที่พื้นนะคะก็ไม่มีเลยแล้วห้องจะหอมน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะ สะอาด นี่คือห้องหนึ่งนะคะห้องที่ว่า ห้องใหญ่ พักได้เป็น10 กว่าคนป้าบอกว่าแต่ตอนนี้จัดไว้ให้แค่นี้ใครจะเสริมอีกก็ได้ ตกหัวละ450 บาท เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อ นี่ค่ะสำหรับห้องใหญ่ แล้วก็เดินมาหน่อยตรงนี้จะปิดโต๊ะอาหาร ไว้ทานอาหารก็จะมีของถ้าเกิดว่าจะใช้ก็ เช่าหรือยืม ได้ นี่คุณป้าที่ทำความสะอาดที่นี่ น่ารักมากใจดีมากนี่เป็นห้องน้ำสำหรับห้องรวมใหญ่ เห็นไหมป้าทำความสะอาดตลอดเลยไม่มีคำว่าสกปรกสะอาดนี่10 เต็ม 10เลยเนี่ย ความสะอาดนี่สุดยอดจริงๆนี่แล้วก็จะมีทางขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปได้ ขึ้นไปห้อง พักที่เป็นห้องน้ำแยก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ป้าบอก เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กัน ห้องเบอร์2นี่ ห้องเบอร์2อันนี้จะเป็นห้องที่ห้องน้ำแยก เดี๋ยวเราขออนุญาตป้านะคะ เปิดไฟเพื่อที่จะ ดู ว่าห้องเป็นแบบไหน โอเคไหมสำหรับคนที่อยากจะมา แต่ถ้าจะมาเนี่ยบอกเลยว่าต้องจองก่อนล่วงหน้าให้ปุบปับจะมาไม่ได้ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คือยากมาก ต้องจองก่อนเลยนี่ห้องนะ สะอาดมาก สะอาดให้10คะแนนเต็ม10นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อ อันนี้ห้องเบอร์1นะคะ เราเปิดเข้าไป อันนี้ขอป้า มาดู นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ดูไฟ นะคะ สวยมากห้องนี้ป้าบอกว่า4คนค่ะ 1,800 บาท นี่นะคะ จะเสริมได้นะคะเนี่ยห้องเนี้ย ก็เสริมอีก2ก็ได้ ป้าบอก นี่ ถ้าเสริมก็หัวละ300 บาท ลองถามรายละเอียดกับทางที่พักดูอีกทีก็ได้นะคะเผื่อบางทีมันคลาดเคลื่อน นี่เรามาให้ดูสำหรับห้อง4คน นี่นะคะ โซนนี้จะเป็นแบบนี้นี่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีห้องแต่ละห้องที่เราให้ดู ห้องเบอร์3ก็จะเหมือนกับห้องเบอร์2เลยค่ะห้องน้ำแยก ห้องน้ำ มีอยู่4ห้อง นะคะ และส่วนตรงนี้ ตรงข้ามกับห้องน้ำก็จะเป็นห้องเบอร์4กับเบอร์5ป้าบอกว่าสามารถดูได้ป้าเปิดไฟให้แล้ว ป้าน่ารักมากๆเลยนี่ค่ะ จะเป็นห้องสีฟ้า
เฮ้ย นี่เหรอห้องนอน
เนี่ยค่ะ ห้องสีฟ้า จะบอกว่าห้องที่นี่แต่ละห้องสะอาดมากๆเหยียบไปนะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราปิดให้ป้าก่อนเดี๋ยวเปลืองไฟ นี่ส่วนอันนี้ของเบอร์5ไม่ใช่ประหยัดไฟนะนี่ห้องเบอร์5ประตูจะเป็นแบบนี้นะคะ เข้าไปข้างในแบบสวยหรูมาก ราคา 1,000 บาท 1,000 บาท ถ้าเสริม 300 นี่นะคะ จะมีทีวี เป็นห้องแอร์ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวก แต่ว่าไม่มีตู้เย็นเฉยๆ บางคนก็ไม่ได้ อะไรมากใช่ไหมคะ แต่รับรองว่าในราคา 1,000 บาทเนี่ย สะอาด แล้วคือไม่เสียดายเงินเลยที่เสีย ห้องน้ำอ่ะ เนี่ยเปิดประตูออกไปก็เจอห้องน้ำละ แล้วไม่ได้แบบ มีคนเยอะแยะมากมายที่ว่าจะต้องผ่าน เป็นส่วนตัวค่ะ รับรองว่าเป็นส่วนตัวเหมือนบ้านเลย เหมือนบ้านที่แบบ ไม่ได้มีห้องน้ำในห้องอะค่ะ แบบนี้เลยเนี่ย สวยมาก เห็นไหมนี่บรรยากาศจริงๆนะคะ เขาไม่ได้แบบว่ามา สร้างเพื่อที่จะทำให้เราถ่ายแล้ว ให้คนชมดู แต่ว่าเนี่ยขอเขาถ่ายแล้วเพียวๆเรียวๆเลยค่ะ ขอป้าเมื่อเช้าถ่ายเลย เอามาให้ดูว่ามันสะอาด แล้วเรียบร้อยมากๆ นี่ เราจะพามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากๆ เห็นไหมคะ จะมีทั้งหมด4ห้อง แต่ว่าป้าปิดไว้ห้องนึงไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่แค่นี้ก็โอเคนะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยมีหลายที่มาก เนี่ยค่ะ มี สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีม่วง นะคะ เราจะมีอ่างล้างหน้า อันนี้ห้องสีเหลืองปิดไว้น่าจะมีปัญหาอยู่ แล้วอันนี้สีม่วง นะคะ ห้องน้ำจะตรงกับห้องเบอร์4กับเบอร์5ถ้าใครอยากจะมาเพื่อความสะดวกอีกนิดนึง ก็จะจองห้อง4ห้อง5แล้วแต่เราได้เลย แต่ว่าตรงไหนก็สะดวกเหมือนกันค่ะ แล้วก็
มาแล้วครับ
สะอาดมาก
จับไหม ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว หมึกสุวรรณรักษ์ หมึกสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ตัวเท่าโยเลย เก็บเป็นขวัญถุงนะครับ ก็วันนี้เพิ่งมาตกได้ไม้สองไม้เองเนี่ย แม่ยาก็ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมต้องติดต่อด้วย
นี่โบนัสก็นอนสบายๆ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
แต่พ่อเอาถุงใส่ก่อน
ต้องมีอีกแน่เลย
โอ้มีตามมาเต็มเลยเมื่อกี้
แล้ว
ไปดูป่ะล่ะไม่ต้องตกแล้วไปตกหมึกดีกว่าปะ ดึงไปเลยแม่ใช้มือดึงไปเลย
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ไอ้น่ากินได้แค่ตัวเดียว ให้กินได้แค่คนเดียว
ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองอ่ะ ไม่ต้องรอนานครับ แม่มาตกหมึกดีกว่า นี่ตีไปตรงนู้นครับ หลุมมันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า เมื่อกี้มีตัวตามอีกตัวด้วย ก็ลมเหมือนจะแรงอยู่เหมือนกันนะ ดูสายดิโค้งเลยอ่ะ มีลมก็โอเคแล้วไม่ต้องมีฝนนะ กลัวจะมีฝนอยู่ แต่เช็คในแอปก็ไม่มีครับวันนี้ โอ้โหปลากระบอกอีกแล้วครับฝูงมัน20ตัวได้ มาอีกแล้วครับมาอีก2ตัวครับนะ โหเพียบเลยครับ โอ้โหโดนแน่ครับ คู่นี้ เต็มเลยครับ 4-5 ตัวนู่นนะ น่าจะฝูงมันแน่นอนเลยครับ น่าจะฝูงมันแน่นอนเลย ตามมาจับตรงนี้ทุกตัวเลยเดี๋ยวผมเหวี่ยงมาตรงนี้เอง ลองดู
โอ้ไซส์สวยแก้ว
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะแม่
84
เหรอนี่มันดับเองได้ไงวะ ทุกไม้เลยครับเพื่อนๆ
โอ้ ดูดิ
เจอฝูง
หนูกำลังกินไอ้นี่เลยอ่ะ
ซาชิโมะ
ฟุตช็อป โอ้
เจอหลุมครับเพื่อนๆไม่ต้องตีไปไกลเลยอยู่แค่นี้เองอะ
เออมันมาเป็นฝูงเลยอ่ะ
โอ้โหมาสมคำล่ำลือจริงๆครับสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ ไม่ต้องนอนกันแล้วครับวันนี้
นี่ขนาดว่าไม่ใช่ตอนคืนนะแดดจัดๆนี่ 2 โมงกว่า
ตอนแรกว่าจะยังไม่มาตกนะเนี่ย
เออเจ๋งอ่ะ
ตกจะได้ไหมเพื่อน ไม่ต้องกลัวมันจับไม่ทันดึงแรงๆเลย เอาเพิ่มมาอีกคันแล้วครับตอนนี้นาทีทอง
หลุดอะเมื่อกี้
ตอนนี้ก็ใช้นี่ครับหยิบโยตัวไหนได้ก็เอามาใช้ก่อนแล้วครับ <laughs> นี่ก็แจ็คเวย์ไปก่อนแล้วกัน 1.8 นี่ ไม่ยากให้ลงให้มันลึกๆเลยแล้วค่อยสปริงขึ้นมาแรงๆอ่ะแต่มันจะวิ่งขึ้นมาเลย มา นี่แม่ยาได้เห็นไหม นี่จับโชว์หน่อยดิ
นี่
เฮ้ย
งาน มาได้แล้วนะตัวนึงอ่ะ
เนี่ย แม่ยายังได้อะคิดดูดิ
อยากให้ตก ไม่อยากตกอะ
รอดูฝนก้อนนี้ก่อนลูก ใช่ฝนหรือเปล่าไม่รู้ มืดมาเลยอ่ะ
จับมาสองรอบ
ตอนนี้บ่าย 3 โมงมืดหมดแล้ว แต่หลังจากตอนนั้นที่ตกได้ทุกไม้เลยนะ ก็มันมีเรือออกแล้วก็มันมีคราบน้ำมัน หมึกก็เลยไม่เข้าเลยตอนนี้คราบน้ำมันมันเริ่มจางแล้ว มันก็เริ่มเข้ามาใหม่แล้ว ก็ยกอยู่แถวนี้แล้วครับ มันกี่มันมีคราบน้ำมันมาสัก20 นาทีได้ เดี๋ยวมาดูผลงานของแม่ยาต่อไป
แม่เก่งมากเลยอะ
เก่งอ่ะ
พ่นน้ำใส่ตานั่นมัน
เก่งแท้ มันหนีไปอยู่นั้นนี่หว่าไปตกตรงนั้นบ้างดีกว่า
ดีใจไหมมันจะพลาดนะคะคุณดีใจไหมคะ
โอ้ยกี่ตัวนะเป็น10 ตัวแล้วมั้ง
คุณอยากได้ตัว
แต่ว่ายังไม่เจอไซส์ใหญ่นะ
อยากเล่นกระไรมันหมึกหอม
ไซส์ใหญ่หลุดนู่นตรงนู้นตีไปตรงนู้นว่ะ
ไม่เคยในกระเป๋า
ตอนนี้ก็เหลือโบนัสคนเดียวนะที่ยังตกไม่ได้
ใช่ไง
แต่เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้แหละดูแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวคืนนี้เรามานั่งตกกันใหม่
พรุ่งนี้กลับประมาณ5 โมงเย็นเนาะ
<laughs> ไม่น้อยหน้า <laughs> เรามาแล้ว
อยู่ตรงนี้แหละ
เรามาแล้ว ตก
เฮ้ยกินหมึกสดไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ตอนนี้จะ4 โมงเย็นแล้วครับผม วันนี้เรามาวันศุกร์นะเพื่อนๆไม่มีเลยครับตอนนี้ มีกลุ่มเดียวครับบนสะพาน <laughs> ก็ตอนนี้หมึกเงียบแล้ว เมื่อกี้ตกอย่างมันเลยครับ
ก็มี
นี่พอคนนี้มาทีเดียวเงียบเลยครับหมึก
ได้2 ตัวแล้วนะ
อ๋อเหรอ นี่เรามาดูหมึกดีกว่าที่ได้ ตัวยังไม่เจอนะไซส์ใหญ่ๆนะ นี่ ประมาณ10 กว่าตัวได้มั้ง10 ตัวได้
แป๊บเดียวเองอ่ะ
แป๊บเดียวเวลามันมาแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวมาลุ้นตอน อย่างนี้ก็กลับบ้านได้แล้วครับแบบนี้มีผลงานแล้ว <laughs> ก็มาตีถูกช่วงมันพอดีเลยครับมันกำลังมีพอดี โอเค เปลี่ยนโยซะหน่อย ลองสีนี้ดู
ใช่ป่าวะ
หมึกนั่นแหละตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย
โว้
มายังไง
อะไรพร้อมเหรอ
หอมเลย โอ้ยใหญ่สุดแล้วนี่ <laughs> ใหญ่สุดวันนี้ เฮ้ย โหนะดูดิ มาตกได้แล้วมั้งหมึกเข้าแล้ว
เดี๋ยวดิ
เอาละ
อ้าวระวังเลย
หุยตัวใหญ่อะ
เออตัวใสเลยอะ
ขีดนึงอะ
คิมิโนโตะ
กินเบียร์อยู่ไง โหมันจับติดพื้นเลยอะ <laughs> ก็ ตอนนี้ทางสะพานก็เปิดไฟแล้วนะครับดูดิ พอเปิดไฟก็เริ่มเข้าแล้วพี่เขาก็ได้แล้วนะ เห็นไหมแน่
นี่ไงตัวจิ้ว
เอาทำเป็นเหยื่อได้ไง เหยื่อตกปลาได้ ก็ที่นี่เขาบอกด้วยครับว่าถ้าเกิด ใครตกกระดองได้ก็ได้เสื้อตัวหนึ่งนะ จะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด ตอนนี้เราเบนเป้าหมายไปที่กระดองนะ ตอนนี้เราเห็นหมึกหอมเต็ม แต่เราไม่เอาครับ
เหรอ
เราปล่อยลึกๆเลยครับ
โอ้ยฝูงปลา
เดี๋ยวเรารอกระดองดีกว่าครับ อยากได้เสื้อมานานแล้วครับ แม่เห็นปะ
อืมมาแล้วยังไม่จับยัง
ดูแล้วต้องยกเลย ต้องยกให้มันลอย ตัวใหญ่ครับเพื่อนๆ อุ้ยโดนแล้วครับเห็นไหม พอได้นะเนี่ย
อืม
พุ่งมาอย่างเร็วทำไมมองในน้ำมันตัวใหญ่วะ <laughs> มองในน้ำมันตัวใหญ่วะ มาสองตัวนะเมื่อกี้ ลองดูครับคู่มันจะได้ไหม แม่ต้องแบบดึงแบบ ผิวน้ำเลยอะ มีดีเฮ้ยเริ่มดึกเริ่มใหญ่เว้ย นี่ครับ เพียบครับหมึก ตอนนี้ลมอย่างแรงเลยโอ้ยดู
ยังกับพายุอ่ะ
โอ้ย ดูบนสะพานดิ อยู่ดีๆก็พัดมาเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห หมึกกำลังจะเข้าเลย ดูดิ
มีดาวอ่ะ แต่ไม่ลมแรงจัง
เดี๋ยวลองดู อีกสักพักครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็4 ทุ่มครับผมยอมแพ้แล้วครับ โอ้ลมแบบแรงมากอะ ถ้าดูในแอปมันน่าจะแรงอีกนานอะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวลมเบาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ครับว่าพอจะตกได้ป่ะ โอเคครับ ไปละบ๊ายบาย ครับเพื่อนๆตอนเช้า ขนาดตอนเช้าดูลมยังแรงอยู่เลยครับ สะพานไม่มีคนเลย <laughs> ของแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลมเดี๋ยวฝน ก็น่าจะพอตีได้นิดนึงนะ ลมไม่ได้แรงเหมือนเมื่อคืน เมื่อคืนนี้มีนา นาเขาได้หมึกหอมใหญ่ตรงนี้อยู่ เก่งมากเลยอ่ะ เราไม่เจอเลยครับไซส์ใหญ่ กระดองก็ไม่เจอครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ
อาหารเช้ามาแล้ว ดูดิ
ข้าวต้มยั่วๆ
ข้าวต้มทะเล เน้นๆ ส่วนคนโน้น ยาย <laughs> ยายทำข้าวต้ม อันนี้ให้
กินกุ้งไม่ได้
กินกุ้งไม่ได้ทำข้าวต้มหมูสับให้ โอเคอ่ะกินกันก่อนเนาะ
ตัวแรกของเช้านี้ครับเพื่อนๆ เป็นสัญญาณที่ดี ถึงตัวจะเล็กหน่อย
โอ้โห ดูดิ
ดูหมึกกระดองเลยเพื่อน
เยอะมาก อะไรนะคะโบนัส
ออกจะพุทธ
ออโตพุส
เฮ้ยออโตพุสใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
อะไร แมงกะพรุนอะไร jellyfish
น่าเจฟิต
เอ๊ะ
โอ้โหถ้าเป็นหมึกนี่ผมคงรวยแล้วเนี่ย
นี่ก็สองตก ดูดิ
มันมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
เมื่อคืนลมแรง ไม่รู้มายังไงเนี่ย ดูดิ
เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่เลยอะ
ไม่ตายดอก
ไม่ได้ตายด้วย
อันนี้เอาไปดองได้ไหม
ฮะ
เอาไปดองได้ไหมเนี่ย
มันเฮ้ยลูกปลาเต็มเลย
ค่ะลูกปลาก็มี แมงกะพรุนก็เยอะ โอ้โห มันเยอะจริงๆนะ
มันเยอะไปเยอะมากเลยอ่ะ
ดูดิ
พ่อตก jellyfish สิ
<laughs> Jellyfish
กินนะ
ไม่กินอ่ะ
<laughs> ได้มาแล้ว
เฮ้ย
ใช้ลายลูกปลา ตัวเท่ากันเลย
<laughs> เอาขวดนมมาด้วย ไม่เป็นไรหรอก เก็บเล็กผสมน้อย
เอา ไหนเอา jellyfish หายไปไหนหมดอ่ะ
หมดแล้ว ไม่มีแล้ว
ไปก่อนกลับบ้านแล้วเพื่อน
นั่งลง นั่งลง
โดนของใหญ่ก่อนกลับบ้านเฮ้ยกระด้อง
โอ
พ่อกระดอง
หุยแล้วที่ช้อนน่ะ
น้องครับ
เดี๋ยวแม่หาที่ช้อนก่อน พ่อได้เสื้อแล้ว
แม่สอนได้ปะ แม่ถือนี่มา
เอออะ มันหนัก เอาพ่อ
แม่ไม่ต้องยก แม่ไม่ต้องยกแม่ไม่ต้องยก แม่ไม่ต้องยก
ไม่ได้ยกอ่ะ
ตายแล้ว พอได้เสื้อแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พอได้เสื้อแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ อะไรอ่ะมือหอมหรือกระดอง
กระดอง
น้องนี่
พ่อได้เสื้อก่อนกลับบ้านเย้
ให้แม่ถ่ายเอา
โอ้
มาได้ไงก่อนกลับบ้านตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้เสื้อครับผม
เฮ้ยทำไมข้างล่างเดียวร่วง เฮ้ยดูมันเกี่ยว
มันไม่ได้จับด้วย
มันเกี่ยว มันเกี่ยวแค่นี้เองอ่ะพ่อมาแม่ถ่ายรูปให้
ดูดิ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดครับนี่
เห็นไหมก่อนกลับโอเค
ก่อนกลับบ้าน แม่ถือ กด
ผลประกอบการสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์วันนี้ กระดอง1ตัว แล้วก็ที่เหลือเด็กๆนี่ ได้กระดองนะจ๊ะ แล้วก็ยังได้เสื้ออีกด้วย ขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้ช่องไปเที่ยวกางเต็นท์ของเราด้วยนะคะแล้วก็คลิปต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ